จริงๆการใช้คนละครึ่งพลัสเนี่ยถ้าพูดถึงงบประมาณ 44,000 ล้านบาทพี่ตั้นครับในมุมมองของนักกฎหมายเองพี่ตั้นคิดว่ามันจะมีโอกาสกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยได้มากขนาดไหนครับ
คือ 44,000 ล้านเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อยู่แล้ว เพราะทำให้ประชาชนในประเทศเนี่ยกระจายไง
ครับ อืม ครับ
เพราะคนละครึ่งนี่กระจายไปทั่วประเทศนะ
อืม
เพราะฉะนั้น ประชาชนที่ได้สิทธิ์ตรงนี้ไปเขาก็จะเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปทำการ ซื้อหรือใช้บริการต่างๆ
อืม ครับ
ของร้านค้าที่เข้าร่วมสิทธิ์
อืม
นะครับ มันก็มีการซื้อขายกันมากขึ้น พอมีการซื้อขายกันมากขึ้น
อืม
การผลิตการจำหน่ายทุกอย่างมันจะ
ครับ
เดินขึ้นไปตลอดเนี่ย
อืม
ยังไงมีการกระตุ้นแน่ว่ามันจะเยอะหรือน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับทีนี้มันเป็นปัญหาตรงที่ว่าผู้สูงอายุเองหรือว่าคนที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยอยู่ที่บ้านบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือแต่ว่าแน่นอนครับพอรับทราบถึงโครงการดังกล่าวก็พากันไปธนาคารตั้งแต่เช้าเลยบางคนต่อคิวตั้งแต่ตี 5ตี 2ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะไปลงทะเบียนสิทธิ์ปรากฏว่าพอได้สิทธิ์มาเนี่ยก็ไม่รู้จะใช้ยังไงเพราะอย่างที่บอกตัวเองก็ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือกลายเป็นว่าให้สิทธิ์นั้นเนี่ยให้กับลูกที่บ้านใช้หรือไปขอคนข้างบ้านใช้จริงๆสิทธิ์เราเนี่ยให้คนอื่นใช้ตรงนี้เริ่มมีความผิดหรือยังครับพี่ตั้น
คือมันถ้าเกิดว่าแค่คิดเนี่ยมันก็ไม่ดีละ
อืม
เพราะว่า เจ้าตัวก็ได้สิทธิ์อยู่แล้วไง
ครับ
จริงป่ะครับไอ้อย่างลูกหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์ของเขาเอง
อืม ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เอาสิทธิ์ของตัวเองไปให้อีกมันก็กลายเป็นสองเท่าไป
อืม
มันก็ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของภาครัฐ
อืม
นั่นนะครับมันก็คือมองแล้วมันก็คือไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน
อืม
รัฐยังซื่อสัตย์ให้คุณเหมือนให้คุณเท่ากันเลยแต่ทำไมคุณไม่ใช้สิทธิ์ของคุณให้มันถูกต้องนะครับ
ครับ อืมไม่ได้เป็นของลูกหลาน
คือคำว่าสิทธิ์เนี่ย
อืม
สิทธิ์เนี่ยตามกฎหมายหมายถึงว่าคุณมีสิทธิ์
อืม
คุณไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่าใช่
เข้าใจปะสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่คุณต้องใช้เสมอไปแต่ถ้าหน้าที่ทำไมครับ
ครับ อืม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  ต้องทำ
หน้าที่ต้องทำ ครับ
ตอนนี้ก็มันมีการโพสต์ขายใน Facebook พี่ตั้นแบบจริงจังมากใน LINE ใน X ก็มีเหมือนกันก็คือ300บาทแลกไป30บาท400บาทเนี่ยเราโอนให้ร้านค้าครับร้านค้าจะขอหัก40บาทนั่นคือหมายถึงว่าคุณก็จะได้เงินในส่วนของ200บาทนี่คือ160บาทเพราะว่า200เราจ่ายเองอยู่แล้ว
อืม ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มองว่าเอามันก็ถือว่าเขาก็เป็นการใช้จ่ายอะไรเขาอยากได้เงินในส่วนตรงนั้นมาแต่คนมองว่าเอาแบบนี้มันคือพฤติกรรมการเข้าข่ายฉ้อโกงหรือเปล่า
อืม ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าความผิดฉ้อโกงเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าจะเป็นความผิดต้องมีพฤติการอะไรบ้าง
อืม
นะครับอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่ากฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา341
อืม
นะครับ บัญญัติ ไว้นะครับเอาคร่าวๆเลยเป็นเขาเรียกว่าองค์ประกอบความผิดแล้วกัน
ครับ
อย่างที่หนึ่งก็คือ หลอกลวงหรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
อืม
หรือปกปิด ข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดคือปกปิดความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง
อืม
ถ้าจะเข้าพูดถึงเรื่องนี้นะ
ครับ
อันเนี้ยถ้าคุณได้สิทธิ์มาเนี่ยไปคุยกับร้านค้า
อืม
คุยกับ คนที่จะรับสิทธิ์ซื้อขายสิทธิ์กันเนี่ย
ครับ
คุณก็ปกปิดแล้วและใครเป็นผู้เสียหายก่อน
อืม อืม รัฐ
รัฐเป็นผู้เสียหายนะเพราะ
อืม
เงินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของรัฐ
ใช่
ถูกต้องป่ะ
อืม
เงินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของรัฐ
ครับ
อันนี้รัฐเป็นผู้เสียหาย
อืม
เป็นเหตุจนผู้ที่ใช้สิทธิ์เนี่ยหลงเชื่อก็คือรัฐเนี่ยหลงเชื่อ
ครับ
เลยจ่ายเงินให้คุณไป
อืมแล้วพูดถึงก็จริงก็ใช่อืมอืม
นี่ข้อ 2และหลงเชื่อนะ ว่าคุณจะซื้อขายกันจริงจริงไม่เกิดการซื้อขาย
ครับ อืม
เนี่ยหลอกลวงรัฐ
อืม
จริงป่ะครับหลอกลวงรัฐนะว่าจะมีการซื้อขายแต่ไม่ได้ซื้อขายกันจริงนี่คือปกปิดความจริงที่ควรแจ้งบอกให้แจ้ง
จริง อืม ครับ
ปรากฏว่ารัฐเชื่อก็เลยจ่ายเงินให้คุณไปครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
เนี่ยครบองค์ประกอบความผิด ผู้นั้นก็ทำความผิดฐานยักฉ้อโกง
อื
รับประทานคุกไป3 ปี
ม อู
60,000 บาท
้ ก่อนอื่นเลยไปจ่ายเงินในร้านปกติที่เราไปซื้อของเขาขึ้นราคาพี่ตั้นครับเขาบอกว่าอ้าวก็ได้เงินจากรัฐมาแล้วก็อุดหนุนก็ช่วยๆกันหน่อยสิก็ขึ้นหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวสคบก็จะมาเยือนท่านเอง
อืม
ไม่มีปัญหาคุณขึ้นไปเดี๋ยวมีเรื่องเข้าสู่ภาครัฐสคบก็จะมาดำเนินการเพราะขายสินค้าเกินราคา
ครับ
เพราะราคาที่เขียนไว้สมมุติว่าขายซื้อน้ำปลา1ขวดมันจะเขียนไว้เลยว่า
อืม ครับ เท่าไหร่ราคากลางอืม
ราคาสมมติ10 บาท 10 บาทมาเขียนมีป้ายไง
ครับ
แต่เวลาครึ่งอะไรนะโครงการครึ่งพัดเนี่ยเข้ามาปั๊บคุณขาย10 12 15 แสดงว่าขาย
อ่า 15 เออ
ผิดราคาแล้วครับ
อืม
ก็จะรับผิดตรงนั้นไป
ครับก็ให้เราเจอแล้วก็แจ้งกันไป
ครับ